มายามลอบปลาครับผม ดักลอบปลาไว้อันนึง หลังเดียวครับผม หลังเดียวก็เสียวได้ ไปลุ้นนำกันครับว่าสิมานบ่ หลังเดียวก็เสียวได้ครับ ไปดูดี อ๋อเฮ้ยน้ำก็ติ่งอยู่ อุ้ยปลาแล่น อุ้ยปลาแล่นไหมเขาลอบบูดูนี่ ปลามันน้ำสิบกอะมันขึ้นมาท่อ อุ้ยอุ้ย ต่ำอยู่พี่น้องต่ำอยู่ ต่ำอยู่ บังเอียง อุ้ย อุ้ยกบกบกบไง <laughs> ปาดกบไงพี่น้อง โอ้ย กบไง คุณน่ะ ผิดคิ้วผิดคิ้วดักปลากบเขา ปื๊ดโถโตบักไงเลยครับผม นี่สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเก็บเก็บก่อนเก็บก่อน สวยงามครับสวยงาม อุ้ยกบใหญ่พี่น้องกบใหญ่ปื๊ดผิดคิวหมานคักพุ่นนะ โตบักใหญ่เลย อืม หมาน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  มีบักหอยแล้วก็ ปลาเข็งน้ำปลาเข็งน้อยสองตัว ปลาเข็งน้อยสองตัวอ๋อกบ กบมันสิเข้ามากินปลาเข็งครับมึงปลาเข็งหัวบาดเลยฮะ กบสิเข้ามากินปลาเข็งเออพ่อแมนพ่อแมน โอ้ มันมันมัน โอเคได้เมนูใหญ่ละครับผม คลิปนี้ แค่นี้ละครับผมพามายามรอบครับผม โอเคครับบ๊ายบายครับ